นี่ เดี๋ยวจะ มีอะไรถามหน่อยนะอยากตอบก็ตอบไม่อยากตอบก็ไม่ต้องตอบนะ
เรื่องอะไร
ไอ้หลอดที่ท่าหน้าที่ไอ้แก่นซื้อให้น้องอ่ะเอาไปทิ้งไว้ตรงไหน หลอดขาวที่อยู่หน้ากระจกอ่ะ
ไม่ได้ทิ้งก็อยู่ในนั้นแหละนี่ไง
เออเอามาให้ดูสินั่นนะแก่นซื้อให้เป็นของขวัญน้องนะหลอดหลายบาทนะน่ะ
นี่ไงแม่
ไหน
นี่ไง
ไม่ได้กินวันนี้ไม่ได้กินเลย
นี่เปล่า
กินแล้วกินมีนี่มีแชมพูแล้ว อ๋อเออแม่ก็หาไม่ไปเลยนี่แม่ไปหาลื้อในถังขยะเมื่อเช้ากับน้องน่ะ
นี่เปล่า ไม่ใช่อันนี้เปล่า
ไม่ใช่เป็นหลอดสีขาวเป็นหลอดสีขาว หลอดสีขาวที่มันมี เออนั่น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 เออนั่นแหละวางไว้นั่นแหละเออเอาห่อไว้ถ้าเก็บก็เอาห่อไว้เดี๋ยวแม่ไปเลือกดู
จะมาห่ออะไรก็อยู่ในนี้แหละ
นี่
ไม่ได้ไปไหนนี่
เออเออแม่ชอบนะว่าบ้านมันโล่งดีนี่ เอาแค่นี้ก่อนนะน้องอ่ะเมื่อเช้าเนี่ยพาแม่มาสายมากเลย แล้วก็มีอาการลืมของแล้วก็กลับไปเอาของอีกแม่ตาเหลือกอะขาพันกันเลยเมื่อเช้าเนี่ยแค่นี้ก่อนเดี๋ยวแม่จะไปพักก่อนนะบุยบุยค่อยคุยกัน